ก๊อกก๊อกก๊อก มาครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาตกปลาครับ
นี่มันมืออาชีพเลยนี่หว่าเนี่ย อยู่นานแล้วนะ
โอ้โหปูนี่ตัวใหญ่
อุ้มขึ้นเลยใช่ไหมพี่ ครับ ระวังเงี้ยงมันอย่างเดียวนะพี่
จับป่ามันก็ได้ไม่มีไฟ
โอ้โห
เดี๋ยว เอาเสื้อเรา
ไปยัง
อ่ะเดี๋ยว
เป็นไงครับเพื่อนๆเป็นไงครับ
นะเดี๋ยวนะ
ดูครับ
โอเคโอเค
นี่เอาถุงมาใส่ดิพี่ใหญ่ เขาจะได้คิดละตังค์ทีเดียว
เล่นกับมันหน่อยเล่นกับมันหน่อยฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับรอบนี้ได้ครับรอบนี้ได้ครับ รอบนี้ได้แล้วครับนี่ โอ้อันนี้สวยงามครับตัวน้อยครับตัวน้อยกว่าเมื่อกี้หน่อย จับหางแล้วก็ยก จับหางแล้วก็ยกถ่าย ฝั่งหนึ่งจับหาง โอเคหนึ่งสองมองกล้อง โอเคครับปล่อยได้เลยครับปล่อยได้เลย เอาครับมาดูไออาดบ้างครับรอบนี้ครับ
เดินข้ามไปเลย
อ้าวไอ้บานสองอันบานสองอันไปเอาสองอัน เอาสีแดงมาสองอันไปเอาสีแดง เอาสองอันเอาครอบมันครอบมันเดี๋ยวเอาคลิปตลก
ถ่ายรูปไปแฝงไว้นะ
เอาสองอันสองอัน ค่อยดึงไปค่อยดึงไปค่อยดึงไป โอ้น้องชายผมครับครั้งแรกของมันครับการดึงปลาครับ กับการดึงปลานะครับ สองอัน เอาพร้อมกันพร้อมกันนะพร้อมกันเอาแล้วครับโอ้ บานพร้อมบานพร้อมแล้วเราปลามาแล้วบานพร้อมไอ้แฟงพร้อมไปพร้อม
งานนี้ละมือ
เอาครอบครอบครอบ
โดนกูแน่โดนกูแน่
ครอบปลาครอบปลา
เฮ้ยไปยังไง
เฮ้ย
ปล่อยมันให้มันดึงครั้งแรกของมันลองให้มันดึงดู
ตายแย่
เอาให้ได้ปลานะมึง ดูดีจะได้ปลาไหม ไม่มันดึงเสร็จแล้วก็ปล่อยแล้วดึงอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละแล้วก็ดึง ให้มันมาหาเรา ให้พี่เขาบอกไงพี่เขาบอกก็ได้ นั่นแหละ
ผมกองสวัสดิ์นะครับผมคุณรู้สึกยังไงครับผม รู้สึกแย่มากเลยครับ มันไอ้ครั้งนี้เป็นตกครั้งแรกหรือครั้งสองครับผม
ครั้งที่สองแต่ว่า
ครั้งที่สอง
ไม่ค่อย
มันจะก่อนมาครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครับผม คุณรู้สึกตื่นเต้นไหมครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่มีเวลาให้สัมภาษณ์เลยครับตอนนี้ ปล่อยมันเลยปล่อยมันปล่อยมันเลย
ปักโดดลงหน้าจ้อยเลยนะ
ตามไปตามไปตามไป มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยค่อยๆก่อนค่อยๆก่อน เดี๋ยวใจเย็นรอ
วางเลยปล่อยเลย
เออได้ของมันเว้ย ได้ของมันเว้ย
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้
ต้มซุปต้มซุป
อ้าวมาถืออุ้มจับหางดีๆ โอ้โหฝีมือไออาร์ตครับผม ครั้งแรกของอาร์ตใช่ไหมเนี่ยครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครั้งแรก
กับการดึงปลา
การเยื่อปลา
การเยอะปลานะครับ จับหางก่อน ล้วงจับหางก่อน
ระวังเงี้ยงมันนะ
ล้วงจับหางก่อน แล้วก็อุ้ม เอามือนิ้วโป้งซ้อนตรงนี้ไม่งั้นมันจะดิ้นล็อกไว้ อ่ะ ยกขึ้น เอาใหม่
ใจกลัวอย่างนี้เลย
เอาใหม่หนึ่งสองสวยงามมองกล้องหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับผมโอ้โหเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ก่อนนี่ครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตนะครับเยอะปลาครั้งแรกตก
จริงๆคนไม่ชอบตกปลา
อ๋อเอาปล่อยเขาคืนเอาปล่อยเขาคืน
หน่อยใช่แมว
เดี๋ยว น้องบาน เดี๋ยวพี่ขอดูวิธีการใส่เหยื่อของน้องบาน นี่เพื่อนๆมาดู เอานี่ก่อน ดูครับ ตะกร้อไม่ใส่ครับใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับสูตรไหนเนี่ยฮะ
12 12 20มันพันกันแล้วตอนนี้ครับ
เอา ติดไหม
หมุนยังไงอ่ะ
หมุนยังไงดึงมันดึงปุ๊บโยก ค่อยดึงค่อยดึงสู้กับมันสู้กับมันแล้วค่อยหมุนเข้ามาดึงมาก่อน ดึงเข้ามาก่อนดึงเข้ามาฟูโยกเข้ามา แล้วก็ ดึง ได้ไหม ใช่หมุนยากหมุนยากมาก มันต้องดึงมาก่อนอ่ะเห็นเขาทำ <laughs> วิ่งตามเขา ไอ้อ่านเร็วอ่านเร็ว อ่านเร็วอ่านเร็วอ่านเร็ว ไอ้เหี้ยสุดซอยแล้ว ได้มา
ไม่ใช่เหรอ
ดึงมันลองดึงดู
เตรียมแล้วเนี่ยเตรียมแล้วเนี่ย
ได้ไหม
เตรียมแล้วเนี่ยเตรียมแล้วเนี่ย มืออาชีพมากเลย
นี่คือวิธีการดึงปลาของมือใหม่ครับมือใหม่ เฮ้ยเฮ้ยไม่แน่แม่งได้ว่ะเอา เฮ้ยมาไกลๆเลยบ้านค่อยๆดึงสู้มันสู้อ่ะไปใกล้อ่ะไปใกล้เฮ้ยไปอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัว ดูครับนี่ครับ ไอหมูตอนดึงปลาครับ โอ้ยไม่ได้มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน
เฮ้ยยกถ่ายรูปหน่อย
ผีบ้าผีบอมันก็ตกในปลาคือเก่า ถ่ายรูปก่อนให้แกะเบ็ดออกก่อน แกะเบ็ดออกก่อนปลาอยู่ตรงไหน
เดียวเอง
เอาแกะดีๆแกะดีๆ ระวังดีๆระวังมันสะบัด
ดูดิว่ามีอันเก่าเหลือไหม
เดี๋ยว ดูที่ไม่มี
ช่วยเขาหน่อย
เอายก เอาเบ็ดออกก่อนอ่ะพี่ถ่ายรูปให้
ยกขีดมันยก
จับข้างดิ อุ้มข้างดีๆบานอุ้มข้างดีพี่ถ่ายรูปให้ ครับผมโอ้โห นี่คนไม่เคยตกปลานะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมครั้งแรกไหมเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกอุ้มเหมือนเด็กอ่ะ ว้าว บานมองมานี่มองมานี่บาน ยอดสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด เต้นไหมเต้นไหมเต้นไหม เฮ้ยดีใจดี
เห็นไหมเราต้องดูเราต้องดู
เอาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา ปล่อยเขา
ทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า